4 5ขอโอกาสครูบาอาจารย์เนาะคณะแม่ชีนะ แล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเนาะ วันนี้ วันที่30กันยายนนะ2566 วันนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ต้อนรับแม่ชีอีกหนึ่งท่าน หนึ่งคนเนาะเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เมื่อวานนะ ครอบครัวเราวัดเราเนาะ ก็ได้ไปร่วม อุโบสถสามัคคี นะ ก็มีเหตุการณ์ที่น่าเรียนรู้ ก็คือในวินัย ในกฎกติกา เวลาลงอุโบสถเนี่ยนะ ให้นั่ง หัดอยู่ในหัตถบาทนะ หัตถบาท เวลา สวดฟัง สวดปฏิโมกข์อยู่นะ ก็ต้อง ห้ามลุกออกไปจากที่นะ แต่พระบวชใหม่หรือ ก็จะไม่ค่อยรู้ปวดฉี่ก็ลุกไปเลยไม่แจ้ง มันก็ต้อง ถ้าแจ้งก็ต้องชะงักปกติเนี่ย ตามนั้นก็คือเป็นโมฆะต้องสวดใหม่นะ จำไว้นะ บางนี่กรณีนี้เป็นพระบวชใหม่ก็เลย ดูแล้วก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ไม่แน่ใจ โทษก็ต้องโทษพระพี่เลี้ยงนะไม่ค่อย พูดถึงเรื่องทำเรื่องวินัยเท่าไหร่เนาะ คือเวลาลงอยู่ในนั่งอยู่ในหัตถบาทเวลาฟังอุโบสถเนี่ย นะ มันยังไม่จบบุพกิจเนี่ยนะ ไม่จบเลยนะ ห้ามลุกห้ามลุกห้ามลุก ออกไปจากที่นั่งนะเนี่ย พอออกไปเลยต้องหยุดหมดเป็นพันก็ต้องหยุดนะเพื่อคนคนเดียวคิดดู นะ แต่กรณีนี้เมื่อวานนี้เป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้เนาะ เพราะว่าต้องดูแลกันแล้วล่ะดูแล้วนะมันเป็นบทเรียนที่ดีนะ ห้ามลุกเด็ดขาดอย่างเงี้ยนะ อาขี้จะแตกเนี่ยก็ต้องใส่แพมเพิร์สแหละนะ วันอุโบสถ มันก็เหม็นกันทั้งนั่นก็ได้เนาะถ้าไม่ฉุกเฉินแต่ก็ต้องแจ้งก่อนจะได้พักรอไง ใช่ไหม ไม่ใช่อยู่ๆลุกไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะ พระบวชใหม่อาจจะไม่รู้เนาะเวลาฟังอุโบสถลงอุโบสถ ยังไม่จบยังไม่ ฟังท้ายปฏิโมกข์ยังไม่จบก็จะลุกไปไม่ได้เนาะ นะ ลุกก็ต้องแจ้งที่ประชุมแล้วก็ท่านก็จะได้พักไว้รอไง โล อีกในนึง อีกในนึง เรื่องธรรมะเรื่องธรรมะ เห็นไหมมีวินัยก็ต้องมีธรรม พระวินัยก็ดีพระธรรมก็ดีนะ พวกเรานะ ต้องระมัดระวังเลยตัวนี้ นี่เวลา ความพอดีมันไม่ค่อยมีหรอกความคิดเนี่ย อย่าลืมนะ พวกเราเนี่ย คนธรรมดาหรือคนนักปฏิบัติหรือใครก็ตาม ล้วนตกอยู่ในความคิดล้วนตกอยู่ในวังวนของความคิด ความคิดตัวนี้เป็นทิฏฐิตัวหนึ่ง เป็นความเห็นไง ทำไว้ ความคิดเนี่ยนำไปสู่ หลายๆเรื่องหลายๆราว ความคิดเนี่ย นำเราไปสู่การฆ่าตัวตายก็ได้ นำไปสู่การทำร้ายคนอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นความคิดจึงเป็นตัวเชื่อมเข้าไปสู่เรื่องราวหรือไปสู่ภพนั่นเอง ความคิดปรุงแต่งนี่แหละ ล้วนเป็นสมุทัย เมื่อเราไหลเข้าไปอยู่กับมัน นั่นแสดงว่าเราขาดสติ นะ จำไว้นะ ถ้าเรามีสตินะ เราก็จะเห็นว่ามันคิดไม่ใช่เราคิด นะเมื่อใดเราขาดสติ มันก็จะเป็นเราคิดเห็นไหม จำไว้ เพราะสติเนี่ยมีขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะเห็นเห็นไหม สติพวกเรามีไหมมีแต่มันยังไม่เพียงพอ มันมีน้อยต้องฝึกต้องเจริญสติขึ้นมาฮะจำไว้ ศีลธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ นะ จำไว้ ความดีความชั่วไม่อยู่ที่ชาติกำเนิดนะ มันอยู่ที่กรรมหรือความประพฤติของเราเองนะจำไว้ นะ เพราะฉะนั้น การฝึกสติการเจริญสตินี่จะเป็นตัวบ่งบอก สตินะ นี่แหละเป็นตัว ที่จะสกัดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะ จำไว้ นะ พวกเรา ทุกคนก็ ดำเนินไปสู่ความพอใจ นะ พอใจ ไม่อยากขัดใจตนเลย นะ ถ้าขัดใจแล้วมันทุกข์นะแต่พวกเราก็ชอบนะอยากมาเพื่อจะพ้นทุกข์ แต่ไม่ชอบทุกข์เนี่ยมันก็เกินไปแล้วนะ มันไม่มีทางหรอก นะ เพราะการขัดใจเนี่ยเป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก เรามาฝึกมาฝนมาอบมาลมตนนะจำไว้ นะเราจะมาตามจิตตามใจเนี่ยโอ้ยถ้ามาตามใจตัวเองก็ไม่ต้องมาฝึกหรอกนะ อย่ามาเสียเวลาอยู่เลยนะเปลืองข้าว นะ จำไว้ ถ้าผู้เห็นโทษของความคิดนะ ผู้เห็นโทษของความ ทุกข์นะ ย่อมเข้าสู่ทุกข์รู้แจ้งในทุกข์ นะ ทุกข์ที่สุดจนสุดทุกข์จึงพ้นทุกข์นะจำไว้ ไม่ได้เลือกพรรษา ไม่ได้เลือกเพศเลือกไว้กิเลสมันไว้หน้าใครอย่างนั้นแหละ นะจำไว้ จำไว้ นะ ไม่ได้เลือกความรวยความจนเลยนะ มันเข้ามาย่ำยี นะในหัวจิตหัวใจเราเนาะ นะเมื่อเหตุของทุกข์ยังมีอยู่ อย่าไปหวังเลยนะที่จะมีสุขนะ จำไว้นิพพานังปรมังสุขัง หลวงตาว่านิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง หลวงตาว่า สุขในความหมายของคำว่านิพพานังปรมังสุขังเนี่ย มันไม่ได้สุข มันพ้นออกทุกข์มันพ้นจากทุกข์ นะ พ้นออกจากทุกข์พ้นออกจากสุขด้วย หลวงตาว่าตัวนี้เป็นโวหารเป็นคำพูดที่โฆษณาชวนเชื่อนะเพื่ออยากให้พวกเราไปเห็นความ คนเราหลอกล่อกันก่อนนะ แต่ที่จริง นิพพาน มีหลายๆชื่อเป็นชื่อเรียกเฉยๆหรอก ก็พ้นออกจากทุกข์นั่นแหละ หรือคำว่าวิมุตติเห็นไหม วิมุตติ วิมุตติก็พ้นออกจาก <coughs> สังสารวัฏ นะพ้นออกจากการเวียนวนเวียนว่ายเนี่ยคำว่าวิมุตตินะ ส่วนนิโรโทเนี่ยเห็นไหม นิโรธเนี่ยนิโรโทเนี่ย นี่ก็เป็นนิพพานตัวหนึ่งชื่อเรียกว่านิโรโท นิโรโทริโรธ นะ อ่านว่านิโรโทนิโรโทเนี่ยหมายถึง ผู้ดับ แล้วซึ่งอุปทานขันธ์ห้าเนี่ย อุปทานขันธ์ นี่ก็นิพพานเห็นไหมนิวิสังขารอสังขตะนะเห็นไหม ล้วนเป็นชื่อของนิพพานนะนิพพานมันก็แค่เป็นชื่อ ในความหมายนัยยะ จำไว้มันจะมีความสุขถ้ามีความสุขมันก็ต้องมีความทุกข์ นะจำไว้ มันไม่มีหรอกนะ จำไว้ ความไม่มีนะไม่มีสุขมีทุกข์นั่นแหละ นะพ้นออกจากสุขจากทุกข์นั่นแหละ นะ จึงจะเข้าถึงนะ เพราะทุกข์มันก็เป็นอารมณ์สุขก็เป็นอารมณ์ เป็นกิเลสอยู่ของไม่เที่ยง จำไว้ มันของเกิดขึ้นดับดับอยู่เนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะทั้งสุขทั้งทุกข์เนี่ยที่เรียกว่าสุขว่าทุกข์เนี่ย จำไว้ เนื้อแท้แล้วมันไม่มีสุขมีทุกข์หรอก มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา เป็นแค่เพียงอารมณ์ อารมณ์ จำไว้ นะ ถ้าจะเอานัยยะของชื่อมันนะเยอะแยะเลยนะ ชื่อของคำว่า นิโรโทนี่นิพพานเนี่ยมีหลายชื่อมากเลยนะ จะบอกให้เนี่ยยกตัวอย่างแค่สองชื่อ อย่างวิมุตติเนี่ยเห็นไหมคำว่าวิมุตติเนี่ย เห็นไหมพ้นออกจากสังสารวัฏพ้นออกจากวัฏฏะสงสารเรียกว่าวิมุตติเห็นไหม นี่วิมุตติในความหมายของวิมุตติเห็นไหม พ้นออกจากสมมตินั่นแหละนะ หลายๆเรื่อง นะ แต่คำว่านิโรโทนะนิโรโทเป็นความหมายของนิพพาน ซึ่งแปลคำว่านิโรโทก็หมายถึงผู้ดับซึ่งอุปาทานขันธ์ เห็นไหม ดับอุปาทานนั่นแหละนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ชื่อของธรรมะต่างๆชื่อของอะไรต่างๆไม่ต้องไปรู้ก็เห็นได้นะจำไว้ เพียงแต่เราฝึก นำเอาธรรมะ ของพระพุทธเจ้าคืออานาปานสติมาฝึกมาหัดให้อยู่ในลมให้ได้ให้เป็นอานาปานสัญญาให้ได้ นี่อานาปานสัญญาคือเป็นอัตโนมัติดูลมเป็นอัตโนมัติดูเองเห็นเองรู้เองดูเองไม่ต้องไปทำมันดูเองนี่คำว่าฮะ นี่เรียกว่าโลกุตระ มันเป็นเองเรียกว่าโลกุตระ จำไว้ ฮะ
หลวงตามีคำถามครับ จากคุณเพชรครับผมขออนุญาตถามครับ คนเราตายแล้วไปเกิดเลยหรือเปล่าครับหรือต้องรอยมทูตมารับบางคนบอก ไปเกิดเลยบางคนบอกรอ7 วันอันไหนจริงครับ
อ๋อไม่จริงทั้งสองอย่างจริงทั้งสองอย่างถ้าเราเชื่อ จริงไหม แต่ในภาษาธรรมของพระพุทธเจ้าคือ มันมีฝ่ายรับฝ่ายปฏิเสธ เห็นไหมนี่เรื่องโวหาร เรื่องโลกเป็นอย่างนี้แต่ทางปรมัตถธรรมมันไม่มี เห็นไหม จำไว้นะในยะ ของธรรมะนะมันมีอยู่สองอย่าง เห็นไหมขนาดกายในกายเห็นไหม เวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมทำไมมีสองอย่าง แม้แต่ธรรมะก็เหมือนกัน การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยในทางปรมัตถ์ ไม่มีบุคคล เป็นนามเห็นไหมเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นแต่ถ้า ในเรื่องของบุคคลทีเนี้ยเกิดแก่เจ็บตายบุคคลก็ต้องมีพ่อมีแม่ที่แม่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เกิดมาเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นไหมตายเน่าเข้าลงนั่นคือธรรมะแบบการเกิดแก่เจ็บตายแบบภาษาคน เข้าใจไหมแต่ภาษาปรมัตถ์ภาษาธรรมะเนี่ยไม่มีคนไม่ใช่สัตว์เพราะว่าจิตมันเป็นสภาวะ จริงไหม มันเป็นนามมันไม่ใช่วัตถุจริงไหม เห็นความคิดเกิดขึ้นอยู่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ดับไปต่อหน้าต่อตาอยู่นี่นี่เรียกว่าการเกิด เห็นไหม เห็นแบบนี้การเกิดทางธรรมะ มันเป็นนาม ถ้าคนเนี่ยก็โอ้โหเนี่ย คนเกิดก็ต้องมีคนเกิดถ้าภาษาคน ถ้าภาษาธรรมะมันไม่ใช่คน จำไว้ แต่ในยะของการจุติ เห็นไหมจุติการเปลี่ยนภพเนี่ยเปลี่ยนทันที เนี่ยในภาษาที่พระพุทธเจ้าพูดว่าวัวปากคอก ดับเดี๋ยวนั้นจุติเดี๋ยวนั้นเกิดเดี๋ยวนั้นเลย นะ ไม่มีใครมารอ7 วันหรอกแหมมึงอย่ามาขี้โม้เลย จริงไหม ไปรออะไรมึงไม่มีที่อยู่นะ จำไว้นะอาจจะไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้เห็นไหม จุติทันทีเนาะ ในภาษาที่พระพุทธเจ้าถ้าในตำรานะถ้าเอาตำรามาอ้างนะ จุติเรียกว่าวัวปากคอกนะนิมิตสิ่งใดก่อนก็ไปสิ่งนั้นก่อนใช่ไหมนั่นคือการจุติการเกิดนะการไปการดับนะ ไม่มีใครมานั่งรอหรอกว่าคุณจะไปทางไหนจำไว้ ถ้าในทางปรมัตถ์จริงๆเป็นเรื่องของกรรม กรรมเป็นของการกระทำไม่ต้องมีใครมาตัดสินหรอกกรรมนั้นตัดสินเองไม่มียมทูต จำไว้ นะจริงไหม กรรมนั่นแหละเป็นสิ่งที่ตัดสินเองยมทูตจะมาตัดสินใครได้ จริงไหม จะมาตัดสินว่ามึงขึ้นนรกลงสวรรค์อันนั้นเป็นภาษาคนพูด แต่ภาษาธรรมเนี่ย มึงทำสิ่งใดมึงก็ได้รับสิ่งนั้นไม่ต้องมีใครตัดสินหรอก มึงตัวเองมึงอะลากตัวเองลงนรกลากตัวเองไปสวรรค์เองไม่มีทางคือการกระทำนั่นเองจำไว้นี่เรียกว่าภาษาธรรมภาษากรรม แหมยังจะไปตัดสินอยู่งั้นก็โกงกันได้สิ ฮะจริงไหม ให้สินบนยมทูตก็ได้เนาะ เอาเหล้าไปสองกลม <laughs> จริงไหม แต่กรรมเนี่ย นี่แหละเป็นตัวตัดสิน คติยังไงชะตากรรมอย่างนั้นไม่ต้องไปดูอย่างอื่นความชั่วมีเท่าไหร่มึงก็รับเองไม่มีใครมาตัดสินมึงหรอกจำไว้นี่ภาษาธรรมเป็นอย่างนั้นเนาะอ้าววันนี้ก็พอละมั้ง
หลวงตาขออีกคำถามครับ
อ้าวกูหิวข้าวแล้ว
เขาถามมาครับหลวงตาจากคุณบุญเพ็งครับ ทางบ้านของข้าน้อยยังเถียงกันว่า จะทำห่อข้าวน้อยไปให้ผีอยู่ ถ้ามันบ่ดีเขาบอกว่าพระก็ยังสวดทำไมจะไปบ่ถึงญาติบุญข้าวประดับดินนะครับหลวงตา
อ๋ออันนั้นเป็นประเพณีนะ อย่าลืมแยกแยะออกนะประเพณีเนี่ยความเชื่อไม่ความเชื่อจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ไม่ใช่หรอ ฮะ จริงไหม อันนั้นเป็นความเชื่อไอ้ห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่เนี่ยนะ จริงไหม แต่ความเป็นจริงไหมก็จริงที่มันห่อจริง จริงไหมล่ะ แต่นัยยะปฏิเสธคือเป็นประเพณี จริงไหม ถ้าเป็นความจริงเนี่ยมึงทำไมไม่ห่อทุกวันล่ะ ถ้าญาติมึงได้กินจริงปีหนึ่งมึงก็จะมาทำจริงมึงตายแล้วเลยนะ ทำทุกวันนี่ มึงไม่หิวบ้างไงมึงไม่กลัวพ่อแม่มึงหิวบ้างไง แม้ปีหนึ่งเขาจะมาห่อให้ทีหนึ่งนะ จริงไหม เนี่ยจริงไหมล่ะ ห่อมันทุกวันนะแบบข้าวประดับดินทุกวันอ่ะ ฮะ อันนี้โอ้ปีหนึ่งจะมาให้กินทีหนึ่งโอ้ย มึงจะอยู่กินไหมเป็นมึงอ่ะ ฮะปีหนึ่งลูกหลานเขาจะเอาข้าวให้กินครั้งหนึ่งอ่ะ เป็นมึงมึงจะอยู่กับเขาไหมอ่ะ อันนั้นเรียกว่าประเพณี นะ อยากให้ลูกหลานมีความกตัญญูแสดงความกตัญญูนะ ไม่ใช่ความจริงหรอกกูไม่เห็นใครมานั่งกินหรอกจริงไหม พูดแล้ว เอาต่อคืนนี้ดีกว่ามั้ง นะเอาคืนนี้ 2 ทุ่มแล้วจะ ฮะ จริงๆนะ พูดแล้ว ฝนก็ตกแล้วเนาะ ตกก็ไม่เป็นไรนะอยู่ใต้หลังคาเนาะ โอเคซิกาเรตอ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุ ราปาริปุเรนติสาครังเอวะ เมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติละโสยถา อภิวารณาสีริสะนิจังมุทาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุต่อไปกูจะให้แม่ชีให้พร เพราะกูไปหากินเองพวกมึงไม่ได้หาจริงไหมมึงต้องให้พรกู จำไหมงั้นจะเอาความเป็นจริงไหมล่ะ หากินเองกูยังต้องให้พรอีกอยู่เนี่ยจริงไหม